สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ โอเค วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตอนว่างดีกว่าเนาะเราว่างเนี่ยทำอะไรกัน พี่มินทำนี่ ถ้าเอตาแบบพี่มินชอบแอบถ่ายเด็กๆพี่มินเวลานอนหลับ ใครบ้านไหนเป็นมั่งนี่ดูน่ารัก พี่มินจะชอบถ่ายเวลาลูกๆพี่มินหลับ เป็นอารมณ์แบบใครเป็นมั่งแบบเวลาลูกๆเราหลับเนี่ยเราชอบมา แอบถ่ายเขาอย่างนี้น่ารัก พี่มินไปเปิดรูปที่มินถ่ายรูปเด็กๆให้ดูตามไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย เย้